เมืองแห่งอนาคตครับ คลิปก่อนพูดถึงเรื่องความหนาวเหน็บเนาะของของหมีขั้วโลกนะของหมีกริซลี่เนาะทำให้นึกถึงอันหนึ่งฮะน่าจะอยู่阿拉斯ก้านะมันจะมีต้องเรียกว่าเมืองก็ได้นะเรารู้อยู่แล้วนะผู้ที่หนาวจัดนะการเดินทางก็ไม่สะดวกนะเออแต่ก็แปลกใจก็มีคนไปตั้งถิ่นฐานนะแต่ที่จะตั้งถิ่นฐานยังไงอ่ะมันเดินทางไปไหนไม่ได้อ่ะก็เลยอาศัยการสร้างฮะเป็นเหมือนอาคารใหญ่ๆขึ้นมาเลยอ่ะซึ่งแบบใช้ชีวิตอยู่แต่ในอาคารนั้นอ่ะจะพักจะกินจะเรียนจะหาหมอจะท่องเที่ยวดูหนังฟังเพลงก็อยู่แต่ในอาคารนั้นเพราะว่ามันออกมาข้างนอกไม่ได้มันหนาวจัดมากๆอุณหภูมิติดลบไม่รู้กี่สิบองศาเซลเซียสหรือแม้การเดินทางขนส่งระหว่างพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในเขตโซนนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นอาศัยพวกรถขนส่งแบบใต้ดินน่ะที่เป็นอุโมงค์ไปแล้วก็ไปโผล่อยู่ในอาคารนั้นหรือจะเรียกว่าเมืองก็เลยก็ได้ตอนแรกก็เห็นทำทำไมเนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ในเมื่อมันไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยแล้วก็ไปอยู่อาศัยที่อื่นดีไหมแต่พอมาถึงวันนี้มันอาจจะกลายเป็นเมืองต้นแบบก็ได้นะที่แบบอยู่ในอาคารปิดอย่างเงี้ยเพราะว่าโลกมันทั้งเรื่องของมลภาวะมลพิษอากาศอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆจุดเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะอยู่ในพื้นที่เปิดอีกแล้วดังนั้นมันก็เลยต้องไปอยู่ในพื้นที่ปิดแบบนี้ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เรื่องความหนาวแล้วแม้กระทั่งบางประเทศที่ฝุ่นหนักๆเนี้ยเชียงใหม่แบบเนี้ยต่อไปเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยอาจจะต้องไปอยู่ในโดมเพื่อป้องกันไอ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้เข้าไปนะหรือแม้กระทั่งสิงคโปร์เองมันก็ไม่ชัดนะแต่ว่ามันก็กึ่งๆนะใครไปสิงคโปร์เนี่ยทบทวนกันดีๆเนี่ยชีวิตในหนึ่งวันนี้สิงคโปร์เนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องออกมาเจอสายลมแสงแดดเลยก็ได้นะเพราะเขามีระบบรถไฟใต้ดินเขาเนี่ยจากจุดนึงเนี่ยมันก็ขึ้นไปอยู่ในอาคารนึงจากอาคารนี้ก็นั่งใต้ดินไปขึ้นอีกอาคารนึงมันก็อยู่กันแต่ในเครือข่ายที่แบบเป็นสิ่งแวดล้อมปิดตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยลองดูฮะเพราะว่าตอนนี้มันเลยไปถึงอีกอันนึงซึ่งซึ่งอยากดูมากๆนะแต่เขาว่าจะอีกประมาณยี่สิบปีได้นะนั่นคือ The Line ของซาอุดิอาระเบียที่เขาเป็นเมืองที่ปิดแบบนี้เหมือนกันทั้งเมืองอยู่ใน The Line ตรงเนี้ยเพื่อไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมข้างนอกนะทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในเมืองทั้งหมดหรือนี่คือจะเป็นวิถีของรุ่นหลานเรานะฮะว่าต่อไปเนี่ยโลกมันคงจะเป็นเหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์แบบที่เราเคยดูในหนังไซไฟกันจริงๆแล้วครับผม